望你余生涉水而去的孤独。
ชิงไห่กงบอกว่าเจ้าได้พบเซียนตั้งแต่ยังเด็ก แต่เหล่าขุนนางยังแคลงใจ ไม่ยินยอมเชื่อ เจ้ามีหลักฐานหรือไม่
ทูลฝ่าบาท ขอน้ำสะอาดเพียงหนึ่งชาม ไหซื่อก็สามารถพิสูจน์ความ
โอ้ย
เรื่องราวเช่นนี้บนโลก
นั่นนะสิ
นี่มันเป็น
วิชานั่นน่ะ
วิชาเซียนนี่วิชาเซียนโอ้ยเป็นเรื่องจริงนะเห็นกับตาเลย
วิชาเซียนเรื่องลอย เพราะฉะนั้นเรื่องที่ได้พบเซียน
เห็นไหมเห็นกับตาเลยนะเนี่ย
ฝ่าบาทต่อให้ฟางไห่ซื่อได้พบเซียนตั้งแต่เด็กเป็นเรื่องจริงแต่นางก็ปลอมเป็นชายเข้าราชสำนัก ชิงไห่กงมีเจตนาปิดบังแต่แรกจากนั้นทั้งคู่ก็สมคบกันปล่อยโจรกบฏฟางจัวอิงให้หนีไป วันนี้จึงถวายฟางไห่ซื่อกับฝ่าบาททั้งหมดนี้ชิงไห่กงล้วนทำเพื่อตัวเองเกรงว่าจะมีจุดประสงค์ที่ไม่อาจบอกผู้คนวอนฝ่าบาททรงวินิจฉัยด้วยพะยะค่ะ
วอนฝ่าบาททรงวินิจฉัย
ชุนหลงเฟยยิ้มเช่นนี้ หมายความเช่นไร
ข้าตามติดชิงไห่กงมาตั้งแต่เด็กฝึกยุทธศึกษาตำรา ชิงไห่กงพร่ำสอนข้าตลอดเวลาอย่าถือดีที่ได้ประสบสุภนิมิตมาตั้งแต่เด็ก เพราะสำหรับต้าเจิง การมีธรรมราชาจึงเป็นมหานิมิตมงคล หากฝ่าบาททรงต้องการข้าข้าก็คือนิมิตมงคล ฝ่าบาททรงไม่ต้องการข้าก็เป็นแค่นักรบพลีชีพเมื่อเป็นนักรบพลีชีพก็แค่เอาดินกลบหน้าก็จบ ไม่มีเหตุผลอื่นใด จงรักต่อฝ่าบาทเช่นนั้นจึงเป็นเหตุผลเดียว
เฮ้อ ชิงไห่กงช่างร้ายกาจนัก ดังคำว่าคนถอยกับสตรีไม่อาจชุบเลี้ยงพวกกระหม่อมปากคอคมไม่เท่าฟางไห่ซื่อแต่ก็ไม่ขอเชื่อคนที่กลับดำเป็นขาวได้อย่างพวกเจ้า
ฝีมือของชิงไห่กง ท่านย่อมไม่มีวันเข้าใจ ไม่ต้องพูดเรื่องชิงไห่กงมีผลงานตามเสด็จกู้บัลลังก์ เอาแค่ช่วงหลายปีนี้ศึกใหญ่หลายครั้งหลายคราขับไล่ชาวหูคู่ปกป้องชายแดน ใครคือคนที่นำทหารอาบเลือดไปออกรบ เป็นท่าน เป็นท่าน หรือเป็นชิงไห่กง ไม่ทราบว่าพวกท่านเคยไปด่านหวงเฉวียนกันหรือไม่ ที่นั่น ชาวหูคู่ก็ดีชาวหนีหัวหลัวก็ดีชาวจู้เหนียนก็ดี ขอเพียงฝ่าบาทไม่อนุญาตก็ไม่มีใครเข้าด่านได้แม้แต่คนเดียว นายทหารที่ปกปักอยู่นั่น หากไม่มีคำสั่ง ไม่ว่าใครก็ห้ามจากไปหากมีเพลิงบรรลัยกันมาเผาผลาญด่านหวงเฉวียนพวกเราก็ยอมถูกเผาตาย หากมีธารน้ำแข็งถาโถมมาท่วมด่านหวงเฉวียนจนมิดพวกเราก็ยอมจมน้ำตายไม่มีใครที่ได้ไปจากแม้แต่คนเดียว ทหารหาญอยู่ที่นั่น ยอมเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเพื่อปกป้องอะไร เพื่อให้วันนี้พวกท่านอยู่รอดปลอดภัยมาชี้หน้าตำหนิชิงไห่กงหรอกเหรอย่อมไม่ใช่ พวกเราทำเพื่อความสงบสุขของต้าเจิงความสงบสุขของประชา แต่หากคนทั้งแผ่นดินรู้ว่า ขุนพลประเสริฐผู้รักชาติต้องมาประสบเหตุเช่นนี้ในราชสำนัก จะไม่ให้ทหารหาญของต้าเจิงท้อแท้ใจผู้คนทั้งแผ่นดินท้อแท้ใจได้ยังไง
คนถอยเหล่านี้ตอนชิงไห่กงนำทัพออกรบไม่เคยพูดสักคำหนึ่งพอเสร็จศึกกลับจะบีบคั้นให้เขาตายต่อไปยังจะมีใครกล้าเสี่ยงตายไปรบอีก
จริงด้วยจริงด้วยถูก
จริงด้วยใช่ไหม
ด้วย
ต้อง
จริงด้วยจริงด้วยพูดได้มีเหตุผลก็ข้าพูดด้วยเหตุผล
จริงด้วย มีเหตุผล พูดมีเหตุผลใช่ใช่
มีเหตุผล